โตเป็นสาวแล้วน้องณิรินสวยได้แม่มากหนิงปณิตาอวยพรวันเกิดลูกสาวอ่านแล้วน้ำตาคลออบอุ่นหัวใจสุดๆเผลอแป๊บเดียวก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วนะคะก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องณิรินลูกสาวคนเดียวของหนิงปณิตาที่ปีนี้ได้จัดงานฉลองวันเกิดอายุครบสิบสองปีอย่างอบอุ่นสุดๆข่าวเด่นข่าวเด่นจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่หนิงปณิตาได้เขียนอวยพรถึงลูกรักไว้ว่าลูกรักของแม่สิบสองขวบแล้วสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคือทุกวันนี้แม่มีณิรินเป็นเพื่อนณิรินชอบบอกว่าแม่ไม่ค่อยชมหนูมีแต่บ่นบ่นบ่นณิรินรู้ไหมสำหรับแม่แม่ภูมิใจในตัวหนูมากๆในวันนี้หนูพร้อมที่จะรับฟังและพยายามแก้ไขและขอโทษเวลาที่ทำอะไรแบบไม่ควรหนูเก่งและสตรองมากๆมากกว่าแม่อีกแม่ขอให้หนูมีความสุขยิ้มเยอะๆและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการนะคะแม่จะพยายามเป็นเพื่อนวัยสิบสองขวบสิบสามขวบสิบสี่ขวบสิบห้าขวบ forever กับหนูนะคะจะยืนข้างๆแต่ไม่เข้าข้างนะคอย support และแก้ไขให้กับหนูทุกเรื่องสุดที่รักรักหนูที่สุดในโลกงานนี้เพื่อนพ้องในวงการรวมไปถึงแฟนคลับต่างเข้ามาอวยพรให้กับน้องณิรินกันยกใหญ่อีกทั้งยังชื่นชมในความสวยที่ถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะๆอีกด้วยคนเก่งของคุณแม่เป็นสาวแล้วสวยน่ารักมากๆค่ะสวยน่ารักมากๆค่ะลูกมีแต่ความสุขสมปรารถนาทุกประการนะคะลูกณิริน Happy Birthday to you คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยได้แม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นเด็กดีสวยน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะณิรินคนเก่งคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารักด้วยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดูนางให้ดูแม่ของจริงเจ้าค่ะสวยกำเนิดเวอร์ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ